สวัสดีครับคลิปนี้เราจะมารีวิวทุเรียนนกหยิบลูกที่2ของปีนะครับลูกนี้ลูกใหญ่หน่อยนี่ครับนี่ ลูกเดียวลูกเล็กไปนิดนึงนะครับนี่ลูกนี้เอาให้ถูกใจหน่อย2 โล 7นะครับนี่สวยมากลูกนี้ เป็นทุเรียนพันธุ์หนึ่งที่ผมชอบมากนะครับ นกหยิบนะครับหรือหมอนเขียวนะครับผมไปแกะกัน ได้แล้วหนึ่งโคสวยๆมาดูเนื้อกันครับ โอ้มาดูนะครับ สวยมากไม่รู้จะเป็นกรอบนอกนุ่มในหรือว่าสุกพอดีนะครับแต่ สวยจริงๆนี่ ลูกสวยๆมันต้องอย่างนี้ โอ้โหนี่ครับสวยมาก ไม่แน่ใจนะครับว่าเป็นแบบกรอบนอกนุ่มในหรือว่าแบบสุกพอดีนะครับผมจะลองแกะดูให้ดูสักเม็ดนะครับ สวยมาก แต่หนามก็แหลมนะครับหนามก็จะไม่เหมือนหมอนทองแต่เขาชื่อหมอนเขียวนะ มาดูสักเม็ดดีกว่า ฟังเสียงแล้วน่ากินมาก เนื้อเยอะ น่าจะต้องทิ้งไว้สักวันหนึ่งนะครับถึงจะดี โอ้ย นี่นะครับเนื้อสวย นี่ฮะนี่ เนื้อสวยมาก มีคนยื่นมือมารอแล้วครับ ชิมกันครับชิมกันแต่ไม่รู้ว่าตอนนี้เป็นไง
กรอบนอกนุ่มใน
นี่ครับผมเป็นทุเรียนที่ผมรอคอยนะครับเนี่ย นกหยิบนี่เป็นอะไรที่อร่อยมากนะครับหมอนเขียวเนี่ย หวานมัน หอมอร่อยครบทุกรสชาติเลยครับผมว่าอร่อยกว่าหมอนทองนะสำหรับตัวผมนะ เดี๋ยวทิ้งไว้คืนหนึ่งครับน่าจะดี มีคนว่าแกะเลย
กรอบนอกนุ่มใน
กำลังอร่อยเลยครับ เดี๋ยวแกะต่อเดี๋ยวไปดูตอนแกะเสร็จนะครับ นี่ครับดูสองถุงนี้ สวยมากนะครับ หมอนเขียวเป็นทุเรียนที่เนื้อสวยนะครับ เดี๋ยวแกะต่อแกะต่อ มาดูเนื้อสักครู่ครับ ป๊าบก็ให้ สีสันสวยงามน่ากินมากน่ากิน เป็นทุเรียนที่สีสวยนะครับ ตรงนี้ยังเป็นกรอบนอกนุ่มในนะครับ อุ้ย โหเต็มจานเลยอ่ะยังไม่หมดเลยเต็มจานแล้วว่า แกะต่อ มาดูภูสุดท้ายกันครับว่าจะเป็นยังไง อุ้ยก็ยังสวยงามเหมือนเดิมนะครับ สวยมากสวยมาก กำลังกินเลยครับ เสียดายนะครับ มันเหมือนกับห่วงไส้หรือเขาเรียกอะไรห่วงไส้ว่ามันจะติดตรงเปลือกเยอะไปหน่อยนะครับโอ้ล้น ล้นนะครับล้น ล้นล้นเลย มาดูกันครับ แกะเสร็จแล้ว โอ้โหลูกเดียวเต็มจานนะครับ นี่แค่ขนาด2โล7นะครับ แล้วก็กินไป1เม็ดแล้วด้วยนะครับเนี่ย โอ้โหสุดยอด มาแกะดูเนื้อกันอีกสักรอบนะครับ เอา เม็ดที่เป็นเม็ดเดียวเลย เนื้อเยอะใช้ได้ นี่นะครับเป็นทุเรียนที่เนื้อน่ากินมากนะครับ นี่โอ้โหนี่ฮะนี่ สวยจัดมาชิมกันอีกรอบนะครับ แบ่งไปให้คน ข้างหลังเหมือนเดิม นี่ครับมาชิมกัน ผมว่าเป็นทุเรียนที่มี ครบทุกอย่างเลยสำหรับผมนะครับ หวานมัน มีความเป็นครีมนิดหน่อย มีเส้นใยให้เคี้ยวหอม อ๋อขาดอย่างเดียวนะครับขาดความเหนียวมันไม่ค่อยเหนียวนะครับ แต่เป็นทุเรียนที่กินอร่อยมาก บอกเลย สุดยอดนะครับลูกนี้ ไม่ผิดหวังที่สั่งมาอีกรอบนะครับนี่เป็นลูกที่2ของปีนี้นะครับ หายโควิดมาได้ทุเรียนอร่อยอย่างนี้ ฟินมาก อย่าลืมไปหามาลองกันให้ได้นะครับทุเรียนนกหยิบหรือหมอนเขียวนะครับนี่ ยังไงก็ คลิปนี้ก็จบเท่านี้ขอตัวไปกินก่อนอย่าลืมติดตามนะครับคลิปหน้าจะรีวิวทุเรียนอะไร